สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องเสี่ยโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์นะคะ จารย์ออสกับเสี่ยโบ๊ทกำลังล้างรถค่ะพี่น้อง เสร็จจากงาน ทำงานในวันบริษัทเสร็จนะคะทำครึ่งวันแล้วก็ พากันมาล้างรถตัวค่ะพี่น้อง ล้างรถเก็บไว้ เอิดเอิดเอิด ป๊าดล้างยากปะเนี่ยเจ้าค่ะพี่น้องเอ้ย ล้างรถเกี่ยวแม่ เอาคิดตัวมองแต่ไอ้ ว้าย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  เอาเอาเอา สายยางก็เป็นทั้งเสีย สายยางชกคนต้นแนวนี้ <laughs> เสียบ่เล่นสงกรานต์บ่ นี่แหละค่ะ งานในบ้านของจานออดมื้อนี้ล้างรถค่ะ จานปอไปใส่
อ่ะ
บอกปอ
เล่นปืนแล้ว
อู้
มานี่มากับหนูเนี่ย
ล้างรถ รอช่างนะคะ สั่งมาเฮ็ดหางค่ะ มาเบิ่งหาง เอากางเกงกับสิเฮียเพราะกางเกงเหรอ เสียบด <laughs> คือบ่โทรหาเขาเจ้าแน่สั่งคือบ่โทรมาเพิ่นมาบ่ คือว่าสิมาตอนเที่ยง โทรถามไหม เดี๋ยวไม่ทันการ โอ้โหคุณ เสื้อ อ๋อโทร เอาน้ำสระนะคะ เอาน้ำสระมาล้างรถ นี่ค่ะ ตัวช่วยของเรา เครื่องสูบน้ำ <laughs> โอ้โห ด้านหน้าก็ยังไม่ได้ ล้าง อย่ามานะ อย่ามานะ
มาแม่พาหนูไปเข้าร่มหน่อยไป
ไป ไปลูก ไปเข้าร่มเร็ว ไปวิ่งไปเข้าร่มเร็ว ไป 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 กระเด็นเลยเร็ว
มา มา
โอ้ โอ้